อย่าซีเลง
เฮ้ย
เดี๋ยวซูลิงนะฮะ
เดี๋ยวซูลิง
อัน
วารสารตรงไหนวะ
วสารอยู่ตรงนู่นน่ะ
ต้องเดินไปตรงนู้นใช่ไหม
น่าจะตรงนู้น
ยินดีด้วยครับ
ที่จบแล้ว
อยู่ไหน โอเคไม่ไปแล้วหยอกหยอกหยอกอยู่ไหนโรงอาหารไหนรังสิตเหรอ อยู่มธรังสิตเนี่ย อยู่ตรงร้านไหน โอเค
ติดตู้ต่อบินอ่ะ
โอเค คุยกับหนมไหม
เฮ้ยแบงค์กูไปหาเว้ยเพื่อน เจอกันเจอกัน เออ สนามบอลวะ
วิ่งไหมทำไมเราถึงมาเดินตากแดดอะ
เออ
โอ้โหไงเพื่อนรัก
ยินดียินดี
ยินดียินร้ายนะยินดียินร้ายนะโอ้
ยินดียินดี
ทักทายทักทาย
สป๊อกอ๋อนี่โอ้ยลืมแล้วเนี่ย
โอ้โห ช็อตช็อตช็อต
เฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ย ขอบคุณดีๆกันคนด้วยครับ
อะไร มึงอ่ะ
ไม่นึกว่านั่งริมน้
กูบอกว่าตรงตู้เต่าบิน
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปริมน้ำไง
อ๋อพอดีตู้เต่าบินมันแบบว่ามันมันเห็นแต่ไส้อะไรนะ
ใช่ มันไม่มีคนข้างในอะ
แบงค์แบงค์เหมือนปะเติร์ดทิลลี่เบิร์ด
ที่เขามีปัญหากับสแตมป์เหรอ
คิดถึง ได้จะฝากเธอคิด
เธอที่ระเบิดแต่ล้อสแตมป์อะคุยตัวกระเด็นอยู่
เรา
เราจะไปเราจะไป
มึงมึงชี้มัน
วิดีโอ
วิดีโอครับ
ไม่ไม่มีใครพูดอะไร
ให้เว้นไว้พรหน่อย
ก็ถ้าหิวก็กิน
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่ไม่พอบอกเดี๋ยวกดตู้ให้
อ่ะได้ได้ได้กูจะกินอย่างอร่อยมึงว่าตัวไอ้
เหี้ย มันคืออะไรมันคือคุกกี้อ่ะ
เป็นช็อกโกแลต
อะไรวะ
อะไรวะมึงพากเรือ
ใช่ภาคเรือ เมื่อกี้กูฟังเขาอยู่
เขาพูดภาษาจีนเลยเช่านี้มาก
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยกูไปไหนกูไม่พ้นแม่น้ำเจ้าพระยาจริงวะ
เธออยู่ที่ไหน วันที่ฉันลา
คือซีรีส์เหรอเราอะ
อันนี้เขาทำไว้ให้นั่งหรือให้เหยียบวะเนี่ย
อ๋อไม่ได้ดูแบบเต็มๆด้วยนะ
เออ แบงค์อันนี้คือเขาเอาไว้
ดูแบบตัดตัดมา
ตัดมาเฮีย
ยืนหรือว่าเอาไว้นั่ง
กูว่าก็เอาไปแอคเพราะว่าระยะเนี้ยคือเจ็บเข่าอะถ้านั่ง
ใช่ไหมมันมันน่าจะเป็นนั่งแบบอย่างเงี้ย
เนี่ย squat ไอเดรียังไม่ถึงเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้คนสมัยก่อนตัวเล็กไง
โอ้อันนี้คือถือว่าจบปอตรีเอ้ยปอโทใช่ปะ
จบปอโทแล้วจ้า
จบบอที
จบปอเรียนแล้ว
ปอตีเฉยไอ้เหี้ย
เออ
ช่วงนี้กูอองๆกูยังกูยังออง
ยังมึนๆอยู่ แล้วนี่มีมีคนอื่นเปล่าวะ นอกจากแบงค์
มีไอ้อ้ำ
เจ้านี่มา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอัพมา
ไม่ไม่
กูนะ
โคตรเหี้ย
เฮ้ยจริงๆไอเดี๋ยวมาจะแบบอยู่ตรงเนี้ย
หนมมึงมึงคอหามันเดี๋ยวก็มีคนจำมันได้หรอก
หมอบอยู่หมอบอยู่
แล้วเดี๋ยวกูโดนจับแทน
เออ
ได้ยินเสียงแล้วคนมาลุมเลย
เฮ้ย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 
กูโดดลงแม่น้ำเลยนะไอ้เหี้ยไปงมกูด้วยนะ
ว่ายน้ำหนี
อะไร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
น่ากลัว
สวัสดี
BM สองจุดห้าไอ้เหี้ยมันมัวอะไรขนาดนั้นวะ
เนี่ยถ่าย GoPro ลง YouTube นี่ทัวร์ลงนะสัตว์
เฮียจริงเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
กูชอบอันนี้มากเลยมันน่ารัก
ไม่ใช่โจทย์นะเป็นจำเลย
สวัสดีสวัสดีสวัสดีวัยรุ่น
สวัสดีครับ
เฮียเย็ดลูกแม่งดีใจด้วยว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยเสียใจด้วยเพื่อน
เออเสียใจ เออไอ้เหี้ยเหมาะเหมาะจริง
อยาก
เออ
คำนี้
เจอชิบหายเลย
เออ มึงก็มาดิมึงติดจิงโจ้จนลืมเพื่อนไง
เออ เอ้ยเดี๋ยวพูดดัง ๆ ดิ
ไม่เดี๋ยววันเดี๋ยว
เออ
มึงพูดดัง ๆ หน่อยดิ
ได้เดี๋ยวในคลิปไม่ได้ยิน
กู กูแค่อยากรู้ว่าวันที่สองไอ้ไอ้ไอ้พวกเวรนี่มันมาด้วยปะเนี่ย
มันไม่น่ามาแล้ววันที่สองอ่ะ
สองกุมภานะ มึงจะมาเมื่อไหร่ก่อน
เออ
มึงบอกมึงจะมาสิ้นปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออไม่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับแน่นอนช่วงช่วงช่วงปลายเดือนนี้กลับแน่นอนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวต้องจองตั๋วก่อน
อ่าวันที่สองนะ แต่กลับปลายเดือน
ปลายเดือนนี้มันวันนี้มันสิบเก้านะ
เออ
เอออันเนี้ยกูได้อยู่
เดือนก็ประมาณสามเอ็ดไงสามเอ็ด
เอาได้เอามาวันที่สองได้สองถึงห้าสองห้ามาเอาเยี่ยอะไรได้กูเอาคุยไปถ่ายบ้านไอ้เบนซ์ก็ได้
เออ อันนี้คือซื้อเลย
เอ้ยอันนี้ซื้อเช่า
ซื้อซื้อซื้อเลย
เยโดส
อันนี้ตั้งแต่ปอตรีแล้ว
อ๋อ
ซื้อแต่ไอ้ขน
อ๋ออ๋อ อ๋อมันเปลี่ยนแค่ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ไอ้ขนเฮียนี่
ซื้อแต่ขนนี่เอามาเย็บเอง
เจอแต่ขน
เออ ถ้าอย่างนั้นซื้อก็คุ้ม
ไม่ใช่อะไรหรอกแบงค์โจทย์เยอะ
ทำไมขนเป็นสีขาว
เอา
งอก
เฮ้ยแล้วแบบแล้วแบบแล้วแบบแล้วเด็กนี่พวกมึงถ่ายรูปกันยังถ่ายรูปรวมกันยัง
แต่
ยัง
ยังยัง
แต่อันนี้มันสมบุกสมมัน
ไม่มีกล้องด้วยเยอะ
ใช่ดีว่ะ
กูโทรมายินดีกับมึงก่อนมาจบปอตรีแล้วไง
เออ เออ
เออ ขอบใจมากเว้ยแบงค์มึงจบปโทน่าจะสุดยอด
แต่อย่างเงี้ย
เนยนี่เนี่ยเขาขิงเขาชมคุณกลับ
ก็เหี้ยอะไรน้อง ยินดีเพื่อน รอมาถ่ายด้วยกัน
เฮียเฮ้ยถ่ายรูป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 
เออ ไปไหนถ่ายด้วย
เฮ้ยอันนี้ก็เรียนจบแล้ว
เออจริงๆก็เราโทรมายินดีให้มันนี่ไง
เฮ้ยยินดีด้วยนะเว้ย
เสียใจด้วย
เทปนี้รอดมาได้
คนกรีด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 เว้ยคนกรีด
ขอนอกเรื่อง
ขอกินเหี้ยอะไรสักเดี๋ยวทุกคนยินดีด้วยเพื่อนยินดีด้วยโอ้ยเยลโล่นะเอาได้ได้
มามาดิมาดิ
เออมา
มาเลย มาเลยเร็ว
อุ้ยสิบวิเยอะไปปะ
มันไม่ใช่ชื่อมุกหรอ
เดี๋ยวคืนเยอะไปนะ
เราก็ย่อๆหน่อยก็ได้ป่ะเราก็โยกอย่างเงี้ยป่ะ
โอเคอะโอเคนะหนึ่งสองสามโอะเอ้าเอาโอเคไหมหรือว่าเอาอีกอีกเทค
เฮ้ย
จริงๆแล้วกูสั่นอยู่นะเว้ย
โอเคเอานะหนึ่งสองสามโอะ
แล้วกูมีหัวใจเป็นของกูเอง แล้วผุดขึ้นมา ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ก็มีนกบนหลังคา
เฮ้ย น่ารัก
เออสวย
ได้ได้ได้
ผม PDPA
ส่งส่งไปลูก
นี่คุณละเมิดความเป็นส่วนตัวผมเหรอ ปิด YouTube เดี๋ยวนี้เลย ปิดเดี๋ยวนี้
เลอะเทอะเหมือนกันนะ
มีใครเริ่มหิวข้าวไหม
ยัง
กินไป
มันไม่ได้หิวแต่ว่าเริ่มมีอาการ
เริ่มมีอาการเลยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยอะไรก็ไหลย้อนเหรอ
ตอนนี้นะครับเบนซ์หิวแล้ว
ใช่ครับ
ปามปามปาม
ไม่ไม่ว่าจะยังไงกูดูทั้งสองเรื่องไม่ไหว
หนมหนมมาเอาการ์ดออกไปให้หน่อยหนม
แม่งตอนเยอะเกิน
เอ้ย ไอเนี่ยนะยี่ห้าตอน
อ้าวเหรอ
ใช่
แต่ว่ามันจะมี
เออดูการ์ดก่อนดูการ์ดก่อน
movie อีก อีกสี่ movie
แต่มันเก่าเกินอ่ะ แล้วแบบกูดูแล้วกูไม่อิน
เฮ้ย ดูดิ ดูดิดูดิดูดิมันมีกี่อะไรบ้าง นี่ อ่ะ อ๋อไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เด็กเก็บกดคนนี้
เฮ้ย
เก้าน่าจะเก้า
มึงอย่า spoil กูดิเฮีย
จะลอง search ดิอีวานเจเลียนอะ
โอ้สัตว์
ปีไหนแต่ก่อนเราเกิด
อันนี้ขอเดาว่าน่าจะ
ก่อนเราเกิด
ต้องทุย
เป็นศูนย์สามไหม
เก่าเก่ากว่ากันดั้มภาค
ต้องทุยต้องทุยต้องทุยให้หมดทุกอัน
เออ
ศูนย์ศูนย์ป่ะศูนย์ศูนย์ไหม
เฮ้ย ใช่
ศูนย์ศูนย์เนาะศูนย์ศูนย์
มันได้ยุคดราก้อนบอลปะ
โอเคศูนย์ศูนย์
เก้าห้า
เก้าห้าใช่ไหมเช็คแล้วใช่ไหม
เก้าห้า
เฮียแม่งเหมือนใส่กระโปรงเลยหนุ่ม
มาใส่ถุง
ไหนดูดิ
ถุงคลุม
โชว์กล้องไงโชว์กล้องไงดิ
อ๋อโอเค
แม่งไว้ให้เด็กดูจริงเหรอเนี่ยการ์ตูนสมัยก่อน
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีทางอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เด็กดู
อีวานเกเลียนไม่ไม่เด็กดูอ่ะ
ดื้อดื้อดื้อ
ครับเปิดขายนะครับ ตัวละห้าร้อยเท่านั้นนะฮะ
เป็นงั้นไป
อันนี้เป็นไอเครดิตคลิปไอแบงค์
เอ้ยอ๋อไอ้เครดิตเหรอ
เครดิต
สัตว์
โอ้ยใส่นานนะโอ้โห
เฮ้ยที่มันใส่ยาก
ตัวนี้อะไรไม่ครบหรือเปล่าครับ
ใส่ไม่เข้าอ่ะ
เหมือน Roblox
ครบครบอืมใส่ยาก
อะไรไม่ครบหรือเปล่า
ใส่ยากใส่ยาก
เหมือนไอ้นี่เลยวออี
วะเอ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 ะ
อืม
โอ้ย
โอเค
ไม่ใช่ไง
เอาละ
มันไม่ตรงอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เอาแบงค์เก็บก่อน
เออโทรไปเก็บกัน นี่ศูนย์ศูนย์
มาแล้วครับ ตัวสุดท้ายนะฮะ
ตัวสุดท้ายอะปาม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 
อันสุดท้ายนะครับ มาครับ
เปิดมาอ้าวไอสัตว์กอง
ผมจะดูให้นะครับ
อย่า spoil อย่า
เปล่า
spoil อย่า spoil อย่า spoil อย่า spoil อย่าทำหน้าตกใจตื่น
ไม่ spoil แน่นอนไม่ spoil
มันมีหุ่นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เต้น
ก็ยง
ประมาณเนี้ยมีประมาณเนี้ย
เพราะกูรู้สึกว่าอีวานเจเลียนหุ่นน้อย
ก็ไม่เยอะนะ
ถ้าเทียบกับกันดั้มอะกันดั้มเป็นล้าน
อ๋อ
โอ้โหกันเทียบเทียบไม่ติดอะกันดั้ม
คือ คือถ้าถ้าถ้าภาพปกติมันก็จะมีแบบ
มันจะมีแค่หนึ่งสองสามสี่
ประมาณสี่ อืม พอมันมีอันนี้ พอมันมีไอ้ The Movie ก็จะมีเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
นมนม
มันต้องมันต้องเอาการ์ดออกใช่ไหม
ตูมฟรีดอมเฮีย
อันนี้มัน secret ปะ
เออ เดี๋ยวขอดูนะครับ
ขออนุญาตเก็บของดูงานเฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดีเคแล้ว
ไม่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 
เนี่ยธรรมดาอุ้ยโอ้โหนี่สวยเนี่ย
จืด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 
อ๋อเชื่อ
สวยเนี่ย
secret มันคืออะไรวะ
อันนี้มันตัวอะไรวะ
แล้วมันมีในนี้เหรอ
ซี่เกตคือตัวอะไร
มีมีโอ้ beautiful
แล้วแล้วเก็บอย่างนี้กลับบทเลยนะครับ ไม่ใส่กล่องนะฮะ
เอามาเอามาให้กูตัดตัวหนึ่ง
กับนี้
เป็นค่ารถนั่นเองนะครับ
ค่ารถตกแบบนี้เลยเหรอ ได้ดูแลเคสหน่อยเคสหลับแล้ว
อินเสิร์ตแต่ยังน้อง
เปิดกล่องเสร็จแล้วกูนอนละ
เสร็จแล้ว